นายถ้าเกิดอุบิเหตุอะไรขึ้นลากกล่องอิฐขึ้นรถแล้วไปเลยนะ
จัดไปเลยสิ
แต่ถ้าดีรับผมขึ้นไปด้วยคุณวิลลี่เขาเอาตัวรอดได้
สุดยอดไปเลย
ใครขึ้นเร็วกว่าวันนั้นก็รอดไป
มันต้องมาทั้งกองพันนะที่ฆ่าคุณวิลลี่
ถ้ามันปิดทางเข้าออกนี่คือเรียบร้อยเลยนะจบเลยนะ
มีทางออกเยอะแยะ
ไอ้นั้นไอ้รูนั้นออกได้ไหมวะรูข้างหน้า
ได้ เฮ้ยคนจริงคนจริงกูตาย
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเออนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงกูไปเลยเฮีย
ทางไหนวะ
อยู่ที่ผมอ่ะอยู่ที่ศพผมอ่ะ
กูไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้ว เฮียพูดไม่ทันขาดเขา
เย็นแม่
พูดไม่ทันขาดเขา ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมมาช่วยคุณนี่ตายยังคุณนี่ยังอยู่ปะโล่งชิบหายเลยแต่ว่าเฮ้ยเจอมอไซค์เจอมอไซค์เซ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 
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ที่เจอผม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 
เออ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 
มันมาไอ้ดอกมันมาไอ้ดอกมันมาไอ้ดอก
ดักใช่ไหม
ยิงมันเลยดักเลยดักเลย
ที่ไขพามาน้อยด้วยแม่ง
นี่นี่นี่ กูดักเลยสัตว์
อยากได้
มึงโดนพรุนแน่นอนเลยเว้ย รับประกัน
มาแล้วมาแล้วเสียงวิ่ง ไปหนึ่งหลังอีกสองในพุ่มอีกหนึ่งข้างๆคุณลุงอะ คุณลุงข้างหลังคุณลุง
มากี่คน
มาแล้วมาแล้วมาเลยปะเลยปะ
ยิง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  ตาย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 
ไอ้ขัดปืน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 ขัด
ที่รถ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  นายวิ่งออกมา ตายสองตายสอง
ปืนขัดไอ้เหี้ยปืนกูขัดเหยียดเมียปืนขัดตอนยิงเลย คุยเอ้ย อะไรวะ
ซื้อศพนะศพอยู่ไหนวะ
พอปะเนี่ย
รถยนต์มารถยนต์เราเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของมันของมัน
รถคุณวิลลี่รถ
โอเคโอเค
รอมันเปิดประตูรอมันเปิดประตูไอ้เหี้ยผมเอาของกลับมาอยู่อะ
ไอ้เหี้ยเหมือนรถเราจัด
รอมันเปิดประตูรอมันเปิดประตู
คุณวิลลี่มันขับเข้าไปคุณวิลลี่
กระสุนแม็กเดียวไม่น่าพอ
นั่นไงผมบอกแล้ว
มันเห็นกูเหรอวะ มันซัดมอเตอร์ไซค์นี่
ใช่ใช่
ยิงมันอย่าให้มันหลุดไป
ยิงไม่ได้ป่ะไอ้เสื้อส้มมอไซค์ ไปทางคุณลุงพอดีเลยลุงเห็นปะ
ไม่ทันละ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จอดอยู่นะ
มันจอดในพุ่มอ่ะ
รถ รถนั้นน่ะยิงเลยรถไอ้นั่นน่ะรถยนต์น่ะ
มีตัวลงอยู่
ผมกลับไม่ทันอ่ะยิงเลยถอยมาเลย
เชี่ยกระสุนหมด
ชิบหายแล้ว ไม่ได้สวมได้ปะ
ตายหนึ่ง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 
กำลังวิ่งไปช่วยกำลังวิ่งไปช่วย
ไอคนในรถลงปะคุณวิลลี่
ตายตายตาย
สวย
สวยสวยสวยรถเปิดประตูปะเปิดประตูอยู่ปะ
ยัง
ไม่เปิดมันขับ
โอเคโอเค
แม่งหนีมีตัววิ่งอยู่นะ
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป ตัวละครกูเหนื่อยเลย
มันขาเป๋คุณวิลลี่
โอ้ยตาย
เชี่ยกระสุนหมดคุณวิลลี่มันเป๋อยู่คุณวิลลี่จะขึ้นรถ
กระสุนคาดกระสุนคาด
ขวยแก้นายมันจะรับเพื่อนขึ้นรถนายจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ผมอ่ะ <laughs> เหี้ยไกลเลยเพิ่งถึงรถเนี่ยกำลังวิ่งกลับไป เสียทำได้สักอย่างกระสุนหมดแล้วเหรอหมดตัว
มันตายป่ะคุณวิลลี่
หมดหมดกระสุนหมด
เลยเหรอ
เหี้ยผมต้องดันว่ะ
หายละ หมดตัวเลยเหรอไม่มี มันอยู่นี่คุณรีบอยู่นี่มันอยู่นี่ เส มีระเบิดไหม
เออ
อุ้ยอุ้ย ถึงปืนจังไหม
ตรงพุ่มนี่คุณลุงตรงพุ่มตรงพุ่มข้างๆนี่คุณลุงเห็นศพมั้ยเมื่อกี้
เหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยเอาขวานไปสับมันนะกู
ว่าอยู่มันยังไม่ขึ้นอยู่คนละพุ่ม
โอ้ยผมเห็นมันละนายกูเจอมันนายมานะ เชี่ยเอ้ยกูข้ามยังไงนี่
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
พุ่มหน้าผม ผมเปิด
ล่อมาผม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 
เสียงรถมา
เดี๋ยวรอจังหวะเปิดประตูอะ
ไอ้เหี้ยเกิดไกลมาก
พุ่มไหนวะเส
พุ่มนี้
ไหนวะ หน้าไหน
ตายขวานสับตายแล้ว
สวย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 
เส
เสไม่เอาจัดวะ หนีไปแล้วไอ้เชี่ยนั่นน่ะ เอาหยิบปืนมาเสหยิบปืนมันมา
ปืนเหี้ยอะไรไม่งยิงไม่ตรงเป้าเลยระยะแค่นี้
เสมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จลบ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 
เฉียแม่งชนกูไง
ตายตายบนรถตายบนรถตาย
สวย
จริงเฮียเอาหมด
รถเสร็จกูรถเสร็จกูรถเสร็จกู เกียบรถเสร็จกู ตาย เฮ้ยของมันล็อกเปล่าวะรถอะรถอะ
นายเหี้ยอยากได้รถ
เออผมก็อยากได้เหมือนกัน UMP กูเก็บแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ยเกียร์